แล้ว เราไม่ได้เชื่อมมา1 สัปดาห์ เราก็มาทำการลอง กับงานลองตรงนี้ก่อนนะครับโอเคนะครับเอาดูนะครูเตรียมเรียบร้อยแล้ว มาลอง เลยครับ ดูหน้ากากจัดท่าทางให้ได้นะครับ ก้มไป หน้ากากปิดเคาะไปครับเคาะ ลองครับลองนี้นะครับ สักเส้นสองเส้นพอไม่มีปัญหา ให้เรามือคุ้นเคยตรงนี้เคาะเขี่ยไป อย่างนี้ไม่มีปัญหาโอเคนะครับ เราลองแบบนี้รู้เข้าใจ แต่พื้นที่สนามจริงของเรา งานจริงของเราถ้าเกิดทักษะเทคนิคแล้วไอ้คำว่าลองนี้ไม่มีนะคือทำงานจริงเลย พื้นที่บริเวณเหมือนกัน เราทำหน้างาน นะเราก็ต้องมีตัวระบายอากาศตัวดูดหรือลมพัดเข้าใจไหมครับ ดังนั้นครูลอง ครูสัมผัส ครูให้เราดูว่าของจริงเป็นแบบไหนยังไง นะครับโอเคนะครับ ประกอบงานก่อนประกอบงานให้ได้ก่อน เสร็จปุ๊บดู แท็กนะแท็กนะ หน้ากากปิด เข้าไป ออกไปครับ ซ้าย ขวาอันนี้ติดกันนะครับแบบนี้นะครับยก แล้วก็ยกแบบนี้นะครับยกมา เหล็กบางนะครับยกมาอย่างนี้ ให้ติดก่อน ให้ติดหัวท้ายก่อน หัวกระท้าย แล้วก็ค่อยๆยกตรงนี้มา ยกค่อยๆยกมานะครับ ค่อยๆยกมาอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้ แล้วก็เอาแม่แบบ ให้มันตรง เดี๋ยวนี้ถ้า ไม่ได้นะครับดูเคาะไปปุ๊บแล้วก็แท็กซ้ายขวา นะดู เคาะไป อักเคาะ มาตรงนี้ครับ แท็กไป เชื่อมจุดแบบนี้นะครับจุดซ้าย ขวา นี่นะครับเชื่อมแบบนี้นะเชื่อมยก ยก ยก ยกแบบนี้ นะครับแบบนี้ เรียบร้อยหน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับเราก็ สามารถเช็คบน ล่างซ้ายขวาได้ว่ามันตรงไหม เข้าใจไหมครับอันนี้เขาเรียกว่า ประกอบชิ้นงาน อาจจะเป็นการต่อฉากก็ได้ต่อตรงก็ได้ เข้าใจไหมครับต่อตัวทีก็ได้ ดังนั้นเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็มาทำการเชื่อมติด ชิ้นงานก็คือเชื่อมตรงนี้